ครับ
ป๊าป๊าไปจับหนู
คุณย่านะครับ คนใส่เสื้อสีเหลืองก็
โอ๊ย
นั่งตรงไหนก็นั่งเลยค่ะ
คือ พ่อของเจ้าสาว
ริวริวริวมาเอาน้องไปเล่นด้วยนี่ลูกมาแล้วไปเล่นกับพี่ไปเล่น
ส่วนนี้คือคุณยายนะครับคุณยายเจ้าสาว
เอาไปน้ำไผ่ดอกเพิ่น
ไปเล่นด้วยกันไป
ครับ ญาติผู้ใหญ่นะครับ วันนี้มา
ไป
เพื่อ
พี่หาพี่ลูกไป
ร่
ไปขี่เรือ
วมการแสดงความยินดีกับหลานสาว
ไปขี่เรือไปขี่เรือ
เป็นงานมั่นนะครับงานมั่นยังไม่ได้แต่ง
ไหนเรืออ่ะเร็ว เร็วพาน้องไปขี่เรือนะไหนเรืออยู่ไหน
งานมั่นนะอันนี้นี่คือแม่ของเจ้าสาว
ลืมทำที่
คุณแม่เจ้าสาวสวยครับวันนี้
นั่งดีๆอันหนึ่ง
นี่คือญาตินะครับผม
สองสาม
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ พี่ดีเข้าไปนั่ง นั่งข้างย่า
แม่นั่งไง
แม่นั่งข้างพี่แล้ว
ครับ
พี่ดีนั่งข้างเลย
แล้วก็แม่ แม่ทีมานั่งนี่
โอเค
แล้วคราวนี้หนูก็จะมานั่งตรงกลางแล้วก็พี่นั่งฝั่งจ้ะ
เดี๋ยวพี่สอนเลย
อันหนึ่งสองสาม
นั่งนี่ก้อนก็ได้นั่งไว้ก็พังมันก็ได้
ครับ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลยนะ แบมเข้าไปนั่งโอเค
ครับส่วนนี้เจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าว
เดี๋ยวแป๊บนึง แบมต้องนั่งนี่แบมนั่ง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งนี่
ข้างๆลุงวิทย์นั่นแหละ
นั่งถ่ายรูปตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะญาติเจ้าบ่าวยังไม่มาเราอยากถ่ายแบบเต็มๆมาค่ะ
นั่นแหละ พี่นั่งนี่
ใช่ค่ะนั่งเลย
นั่งติดกับแบมอ่ะ
นั่งเลยญาติเจ้าบ่าวยังไม่มาเราเอาภาพไปเลยค่ะ
ปาตา
ไปเลยนะคะ
ตามาก่อน
ไม่ก็นั่งหันหน้าไปทางโน้นนะ
อันนี้ก็หันหน้ามาทางนี้เลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะถ่ายสวยๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งนี่ลูกนั่งข้างกันโอเคเต็มโอ
ปาตาได้ไหมคะ
การครับ
เคได้ โอเคค่ะ เอาพัดลมจะได้ไม่ร้อน
เอาน้องเดียวเดี๋ยวขอเวลานอกน้องเดียวก่อนลูกเดียว
จ้า จ้าได้ น้องเลียวมาลูกน้องเลียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายผู้ใหญ่เดี๋ยวค่อยเอาเด็กมา
โอเคค่ะโอเค โอเคโอเคหนึ่งสองสามน้องแบมพี่เหยียบมาทางยายลูกไม่ตรงกลาง
แบบนั่งเพียบเลยก็ได้นะคะตรงหลังหน้า แล้วให้นั่งเพียบก่อนมันแบมมันสูงไป
โอเคเพราะว่าแบมโอเค
โอ้ยนั่งเพียบยังคะ
เหยียบเข้ามาทางนี้
นั่งได้ไหมคะ ถุงขึ้นอ่ะ เอาถุงได้ถุง
แบมต้องเร็วๆนะลูกผู้ใหญ่เขาเหนื่อยเขานั่งรอหนูนะลูก
นั่งนั่งนั่นแหละนั่นแหละเอาที่สบาย
เหยียบเข้ามาโอเค
นั่ง
เงยหน้าขึ้นหน่อยลูกหนึ่งสองสาม พี่อุ๋มมองกล้องหน่อยค่ะจับทุกคนแล้วโอเคค่ะ ถอยอีกนิดนึงโอเคหนึ่งสอง ปิดพี่ยามแป๊บนึงนะคะเพราะว่าจะล้างลูกโอเคค่ะหนึ่ง แม่ โอเคหนึ่งมองกล้องหนึ่งสองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
พี่ยามเข้าไหมคะ อ๋อยังนะคะ
เอาโอเคโอเคโอเคได้
เสร็จแล้วค่ะตามสบายเลยนะคะ
เขากำลังมาแม่เขากำลังมา
ไปประพิมพ์กัน
ก็
ไปประพิมพ์กันไป
ยังรอฤกษ์นะฮะ ฤกษ์มั่นมันก็เลยเวลามาแล้วครับ ก็ ของช่วงนี้เกิดฝนตก ก็อาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควร ก็เลยต้องรอเวลานะครับ
นั่งตรงนี้ค่ะ
นี่คือเจ้าของบ้านนะครับผม เจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้าน โอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ